ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AKISO ครับผมผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมไปเจอเมนูใหม่มาในเซเว่นนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้นะครับผมชื่ออะไรปะข้าวผัดกิมจิซอสบลูดักครับผมซึ่งมันเหมือนถ้าพูดถูกมันคือข้าวผัดกับซอสของมาม่าเกาหลีรวมกัน นั่นเองนะครับผมโอเคก็กล่องนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยโอเคพร้อมแล้วนะครับผม โอ้นี่คือหน้าตานะครับผม ข้าวผัดกิมจินะครับผม เอาตรงนั้นผมไม่เคยกินกิมจิ กลิ่นหอมใช้ได้นะทุกคนแล้วหน้าก็ดูสวยมากเลยผมบอกเลยว่ามันน่ากินนะต่อไปกินผ่านนะครับผมหน้าตาผ่านโอเคต่อไปคือรสชาตินะครับผมว่าจะผ่านไหมเรามาดูกันพี่พนักงานบอกว่ามันเผ็ดนะครับผมก็โอเค จะมาลองกันว่าเผ็ดจริงไหม โอเคพร้อมนะครับผมสามสองหนึ่ง อืมรสชาติดีนะ แต่มันร้อน มันมีความเผ็ดของมาม่าเกาหลี เดี๋ยวลองอีกคำลองอีกคำครับผมคำที่สอง ทุกคนมันอร่อยนะ คือมันกินมาม่าเผ็ดอะ อร่อยถ้าใครที่ชอบกินมาม่าเผ็ดอยู่แล้วผมบอกเลยว่าว่ากินแบบไหวชิวอร่อยมาก ใช่ ผมเป็นคนที่ชอบกินมาม่าเผ็ด อร่อยมาก ลองไปหาซื้อกันได้ทุกคนนะในเซเว่นเป็นเมนูมาใหม่ใช่ ราคาที่สี่สิบห้าบาทพอๆกับมาม่าเผ็ดเลยอร่อยอร่อย โอเคเดี๋ยวผมขอไปกินต่อก่อนแล้วกันนะผมก็คลิปนี้แค่มารีวิวแค่นี้แหละทุกคนอืมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วกด sub ไปด้วยอยากทำคลิปแล้วก็พิมพ์ไว้ไปละเจอกัน